แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นไปสู่เลเวลก็คือต้องแบบ test เป็น PST
เป็นระยะระยะ
ใช่ใช่
แล้ว ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะ test แม่ค้าใช่ไหม
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ก็ดีนะ2 วัน 3 วันครั้ง
ใช่ค่ะสาธารณสุขเขาจะมาวัดให้
อ๋อ
เนี่ยค่ะเขา ขอให้เราเป็นผู้หญิง ค่ะ
แล้วสาธารณสุขเขา
ก็คือเขามาติดต่อเราเลยว่าเขาขอ ATK กับเรา
แล้วถ้าเกิดเขามีเจอว่าใครติดเชื้อก็เข้าโรงพยาบาล
ใช่ค่ะแต่ว่า
ตอนนี้เจ้าของตลาดก็ได้นำแนวทางวิธีการ เกี่ยวกับมาตรการป้องกันโควิดนะครับ แม่ค้าที่นี่ก็ส่วนใหญ่จะฉีด วัคซีน โควิดป้องกันโควิดกันทั้งนั้นนะครับ นี่คือระบบของทางตลาด กาดเจ้าเมืองน่านครับตลาดตั้งจิตนุสรณ์ เจ้าของตลาดพาทัวร์เองนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่บอกลงแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ไปแล้วนะ เดี๋ยวเอาไปลอง ลองแล้วอีกช่วยบอกให้คนมา อย่าลืมพี่บอกนะคะได้เลยครับได้เลยครับ แต่ว่าทางป้าก็ฉีดวัคซีนกันเรียบร้อยแล้วครับ
นี่ไงนี่
นี่ผมชมเขามากเลยตลาดดูสะอาดสะอาดมากเลย เยี่ยมเลย ครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวลองแล้วเดี๋ยวมารีวิวพี่แมนก็ พี่แมนอันนี้เป็นเนื้อนะต้องแต่อันนี้กินดิบได้เลยเนาะ
อืม
เป็นหมูเนี่ยต้องเอาไปคั่วหน่อยให้มันสุกเนาะ
อืม
ใช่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  ครับได้เลยครับได้เลยครับขอบคุณครับขายดีๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะผมเอาห่อหนึ่งถุงหนึ่งถุงเท่าไหร่ครับ20 บาท ผมจะไถเงินก่อน
เอาทั้งชุดเลย เอาหมูเลย
เอาทั้งชุดเลยนะ ชุดหนึ่งเท่าไหร่
หมูข้าวเหนียวมีไหม
โอ้ข้าวเหนียว
อ๋อ
เขาขายแต่น้ำพริก
เอาน้ำพริกหนุ่มอย่างเดียวก่อน
ครับ
ครับ นี่ครับ ใช่ใช่แต่ว่าช่วงนี้ก็ดีขึ้นนะ ดีขึ้นเนาะดีขึ้น ครับคุณป้าก็สู้ๆนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว ไปพะเยาใช่ครับไปพะเยาเฮ้ยเดี๋ยวผมอยากลองอ่ะ
ไส้อั่วเดี๋ยวมาให้
มันมีที่เจ้านั้นอะที่เราบอกอ่ะ
งั้นฝากซื้อไส้อั่วสัก
เดี๋ยวจะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวจะจัด
เอามา100นะครับ
กินคู่กับน้ำพริกหนุ่มได้ไหม
อ่า
ซักผ้า
ใส่แล้วเป็นไงไม่ให้เลอะเหรอ
ดีเลยครับดีเลยครับดีเลยครับ
ครับ
ไปจาก
<laughs> อันนี้คือคน
เอาแบบเผ็ดไม่เผ็ด
สูบหรือว่าคนสูบหรือไปไหว้เจ้า
เอา อันคนเหนือชอบกินแบบไหนฮะ
จริงๆเขาชอบกินเผ็ดกัน
เอาเผ็ดก็ได้ครับ
จะเป็นเผ็ดเครื่องนะครับเนาะ
ม้วนแล้วเป็นอย่างนี้บุหรี่ได้ครับได้ครับ
อ๋อ
เขาเรียกคนเหนียวเรียกว่าขี้โยใช่ไหม
อันนี้เดี๋ยวไลฟ์ไม่ได้เดี๋ยวผิดพรบสรรพสามิต
อันนี้คืออะไรนะฮะเป็นใบอะไร
พี่วิโรจน์ทักทายพี่น้องชาวน่านเลยครับประมาณ300คนที่ดูอยู่
เอาใบตอง
ก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาเดินตลาดเมืองน่านนะครับก็ ยังรอการฟื้นตัวอยู่นะครับ
อันนี้ไม่เหมือนกันนี่ อันนี้คือใบ
ก็รอการฟื้นตัวอยู่นะครับ แต่ว่าก็กำลังใจก็ตลาดนี้ดีมากนะครับปรากฏว่าฉีดวัคซีนกัน
อันนี้คือของโรงงานที่ทำเอง
98% แล้วนะครับแล้วก็ทุกคนก็ให้ความร่วมมือนะครับเป็นความ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อืม
ผมว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของการให้ความร่วมมือกันระหว่างทั้งแม่ค้าแม่ขายแล้วก็ตัวเจ้าของตลาด
10 บาทเอา ผมก็ซื้อให้เพื่อนๆผม
เป
อืม็
ทดลองก็เดี๋ยวไปบอก
นความสัมพันธ์ที่เราเห็นเนี่ยคือความสัมพันธ์ในสังคมไทยที่เกื้อกูลกันแล้วก็ร่วมแรงร่วมใจกันนี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากนะครับ
ไม่เป็นไร เขาชอบอะไรฉุน
อืม
ใช่ครับ
อันนี้คือกินกับหมากเนาะ
FC ตอนนี้นะครับทีมงาน พรรคก้าวไกลจังหวัดน่านนะครับวันนี้นำโดย ผู้ประสานงานพรรคก้าวไกลจังหวัดน่านนะครับแล้วก็ คุณชัยธวัฒน์ ตุลาธนนะครับคุณต่อมเลขาธิการพรรคก้าวไกลคุณวิโรจน์ โฆษกพรรคนะครับแล้วก็คุณรังสิมันต์ โรมนะครับ รองเลขาธิการพรรคมาพบปะพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดน่านนะครับ
อันนี้คือปูนแดงใช่ไหมครับไว้เคี้ยวกับหมาก
ที่ บริเวณตลาดนะครับในตัวเมืองน่าน
เราก็ถ้าไปตลาดเนี่ยไม่ค่อยจะเห็น แต่ว่าที่น่านก็
โอ้นี่ปูนแดงยังมีอยู่เหรอ
ยังมีขายอยู่ ใช่ยังมีอยู่ นะครับ
โอ้
ก็ ใครยังเคี้ยวหมากนะครับสามารถมาซื้อได้
<laughs>
แล้วก็ปกติผมเนี่ย คุ้นเคยกับปูนแดงเนี่ยมานาน
ครับ
สมัยก่อนอยู่นครศรีธรรมราชนะครับ ทวดผมก็จะเคี้ยวปูนแดงกับหมากไปปู แต่ว่ายังมีคนเคี้ยวหมากกันเยอะไหมครับ ยังพอมีไหม
ครับ
ครับคุณป้ายังขอให้ขายดีๆนะ
ก็มาดูได้ตลาดตั้งจิตนุสรณ์คือเป็นของ ที่เรา
โอ้เป็นศูนย์รวมทุกอย่างเลย
คุ้นเคยในวัยเด็ก
มีเยอะเนี่ยมีปูนแดงมีเยอะแยะไปหมดมีใบจากมีอะไร
<laughs> ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ อาจารย์ มาซื้อของแล้วฮะ
ลม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ด้วยความยินดีครับมาเลยมาเลยมา
ก็สำหรับวันนี้นะครับในช่วงเวลาประมาณ 8:45 นะครับพี่น้องชาวน่านก็ไปเจอกันได้ที่ร้านกาแฟอเมซอน ชื่อร้าน คุณหลวงอเมซอน นะครับตรงข้ามวัดภูมินทร์นะครับจังหวัดน่านนะครับไปเจอกันได้ในช่วง 8:45 นะครับเดี๋ยวออกจากนี้เราก็จะไปเจอกันที่ร้านกาแฟคุณหลวงอเมซอนวัดภูมินทร์นะครับคุณวิโรจน์คุณโรมคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับเลขาธิการพรรคก็จะ ไปพบปะกันนะครับ เอาครับ
อันนี้คือ
สำหรับ การเดินทาง ลงพื้นที่ ภาคเหนือนะครับฝั่ง ติด กับชายแดนลาวในครั้งนี้นะครับเริ่มต้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเมื่อวานเราอยู่กันที่จังหวัดแพร่วันนี้อยู่ที่น่านนะครับแล้วก็คืนนี้ นะครับจะขึ้นไปที่พะเยานะครับ
11 โมงอะไรเงี้ยผมดูว่าไปได้หรือเปล่านะเนาะ ไปกินข้าวที่บ้านใช่ไหม ครับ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 โอเคนะเดี๋ยวดูอีกทีเพราะว่าผม ก็กินเสร็จผมก็ต้องรีบไปสนามบินอ่ะไม่รู้ทันหรือเปล่าอะนะ นะ เออครับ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  โอเคครับครับครับ
สสวิโรจน์ สสโรม
พอดีผมเนี่ยทาง พี่สมศักดิ์อะหัวหน้านปชน่านเนี่ยเขาชวนไปกินข้าว
อ๋อ <laughs> คร
ตลาดัที่คึกคักอันนี้เป็น
บ
เรียกว่าส่วนผสมต่างๆ
เครื่องปรุง
เขากำลังตั้งวงกันแล้ว
เข้าไปเลย <laughs> วงการเมือง
วงการเมืองในตลาด ติดตามอยู่ไหม ขอบคุณครับ ได้ยินแล้วชื่นใจ ได้ยิน ได้เลยครับ ใช่ใช่ใช่
<laughs> พลิกแน่นอน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พลิกแน่นอน
ขอให้อยู่ดีนะครับ
ยกขึ้นมา
โอ้ตน
ถอยไม่ทัน
แต่ผมรู้สึกว่า
แม่งระยะไม่ได้
มาแล้วเหมือนได้เติมพลัง หลายคนเขาสนับสนุนมากขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พลิกอะไรครับ
พลิกไปไหน กินน้ำเงี้ยวกัน นะครับ ผมเคยกินมาอยู่ประมาณตั้งแต่สมัย มัธยม
อืม
ที่ไหนครับที่ไหนผมกินที่ต่างจังหวัดนะที่ชลบุรี นะครับตอนนั้นไปค่ายลูกเสือ แล้วมีคนเหนือเข้าไปด้วย
อืม
ใช่ตอนนั้นน่าจะเป็นคนลำปาง ก็อย่าไปบอกแฟนผมแล้วกัน
<laughs>
เป็นนักเรียนครับเป็นนักเรียน
นี่นะครับร้านน้ำเงี้ยวสูตรดั้งเดิม
อ๋อนี่เราจะกินตรงนี้
เป็นว่า แต่ว่าต้องไปเลือกก่อน
นั่งกระจายกันไปนะครับนั่งกระจายกันได้ฮะ
ไปเลือก
เหมือนคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเรือ มันจะเป็นแบบ signature ของ
พรรคก้าวไกล
ขออนุญาตนะครับ
นี่เป็น เราแวะมารับประทาน น้ำเงี้ยวเมืองน่านนะครับ น้ำเงี้ยวเมืองน่านต้องมาดู มีความไม่เหมือนกับน้ำเงี้ยวในภาคเหนือจังหวัดอื่นๆคือใส่เลือดลงในน้ำด้วยนะครับเพื่อความเข้มข้น
นี่นะครับก็มี พี่น้องประชาชนนะครับ ทักทายนะครับอยู่ตลอดนะครับ
ใครจะมากินมาต่อแถว
ก็หยิบเลย
มันเนื้อหมูใช่ไหม
หมู เพราะว่าไอ้นี่ส่วนผสมมัน
ได้เลยครับ
นะ
เป็นแบบไหน
ใส่หมดแล้วใส่
เรากินได้ไหม
กินได้หยิบเลยเดี๋ยวเลขาจ่าย
มันเป็นไอ้
น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวเนี่ย
เนื้อหมู
อันนี้ของคุณหลบ
ครับผม
น้ำเงี้ยวเมืองแพร่ก็จะแบบว่า ไม่ได้น้ำจะไม่ได้ออกสีแดงๆ จะออกสี น้ำตาลเนื่องจากว่า ใส่เลือด
ผมยังไม่ได้เคลียร์ผม
เมืองน่าน
เดี๋ยวลองมาชิมดู ว่า แต่เขาไม่บีบมะนาวกับใส่หอมแดงนะ
หอมแดงทำไมไม่ใส่นะ ผมนี่ประจำเนี่ยผมจะเป็นสาสูตรก็มีร้าน
ครับก็เดี๋ยวคงอยู่ในบรรยากาศการ ทานนะครับ น้ำขนมจีนน้ำเงี้ยวสูตรดั้งเดิม ที่ท้ายตลาดนะครับ ตลาด ก็คงจะต้องลาไปนะครับในช่วงนี้นะครับ 8:45 นะครับสำหรับพี่น้องชาวน่านนะครับอีกประมาณ1ชั่วโมงนะครับไปเจอกันได้ที่ ร้านกาแฟนะครับร้านกาแฟอเมซอน นะครับ
ข้าง
คุณหลวงอเมซอน
วัดภูมินทร์นะ
ข้างวัดภูมินทร์นะครับก็ใน 8:15 พี่น้องชาวน่านติดตามไลฟ์สดอยู่นะครับไปดูได้นะครับก็คงจะทิ้งท้ายบรรยากาศการที่ พี่น้องพรรคก้าวไกลนะครับคุณต๋อมชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับเลขาธิการพรรคคุณรังสิมันต์ โรมรองเลขาธิการพรรคแล้วก็คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับโฆษกพรรค ได้เดินทางมาเยี่ยม พบปะ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดน่านนะครับในเช้าวันนี้นะครับ 8:45 นะครับเจอกันที่ร้านกาแฟคุณหลวงอเมซอนนะครับ
ตรงข้ามวัดภูมินทร์
ข้าง วัดภูมินทร์นะครับสวัสดีครับ